TOYSMON สวัสดีครับพบกับ TOYSMON อีกเช่นเคยนะครับวันนี้เรามีกล่องเล็กๆนะฮะแต่ว่ามันทรงคุณค่ามากๆกับของเล่นอุลตร้าแมนนะครับขึ้นชื่อว่า No.6 เนี่ยมันก็มีอยู่ตัวเดียวนั่นก็คืออุลตร้าแมนทาโร่นั่นเองนะครับและนี่คือ Ultra Bagde นะฮะคือว่าที่แปลงร่างของอุลตร้าแมนทาโร่นั่นเองนะครับต้องขอบอกไว้ก่อนเลยว่าอันนี้มันไม่ใช่งานของทางบันไดนะครับมันคืองานจีนนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูกันเลยดีกว่านะครับว่ามันเป็นไงกันบ้างนะมาโอเคฮะหลังจากที่แกะกล่องออกมานะครับและนี่ก็คือทั้งหมดนะฮะก็คือจะมีแค่อย่างเดียวเท่านั้นนะฮะแล้วก็มีรูปอุลตร้าแมนทาโร่อยู่ด้านในด้วยนะครับซ่อนเอาไว้อยู่นั่นเองนะครับ มันจะเป็นประมาณนี้และที่แตกต่างก็คืออุลตร้าแบตอันนี้เนี่ยมันมีเสียงด้วยนะฮะเดี๋ยวเรามาลองเล่นกันดูว่ามันมีเสียงอะไรบ้างนะครับพร้อมแล้วก็ เอามาเล่นกันเลยดีกว่านะครับโอเคฮะและนี่ก็คือ1ชิ้นใน1กล่องนั่นเองนะครับมันก็คืออุลตร้าแบตนั่นเองซึ่งมันจะมีวงจรอยู่ด้านหลังนะครับอยู่ตรงนี้เลยนะฮะวิธีการ ชาร์จแบตนะฮะมันก็คือมี USB เสียบอยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับประมาณนี้ วัสดุที่ใช้เจ้านี่เนี่ยมันเป็น die cast นะฮะหรือว่าเป็นเหล็กนั่นเองนะครับพูดง่ายๆคือแข็งมากๆและมีน้ำหนักด้วยนะฮะ แล้วก็มีไฟอยู่บริเวณตรงกลางเป็นไฟสีแดงเนาะก็ประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะมาดูลูกเล่นกันดีกว่านะครับว่ามันเป็นไงกันบ้างนะก็มี จี้นะฮะมาเป็นแขกรับเชิญอีกเช่นเคยนะฮะจะนั่งเฝ้าอยู่ข้างๆเราจะเล่นไปพร้อมๆกันเลยนะตัวกดจะอยู่ด้านหลังตรงนี้นะครับกดไปได้เลยนะ ก็คือจะ มีเสียงนั่นก็คือการแปลงร่างของอุลตร้าแมนทาโร่นั่นเองนะครับ กดอีกที่ มันก็จะเป็นเสียงแปลงร่างอีกเช่นเคยนะครับกดค้างดีกว่าเราลองมากดค้างดูกันนะฮะ โอ้ มันคือ BGM นะฮะของอุลตร้าแมนทาโร่นั่นเอง ก็มันจะ ตัดออกมานะฮะเป็นเพลงสั้นๆเนาะ โอเคฮะเดี๋ยวเราจะมากด2ทีดูนะครับว่ามันคืออะไรนะฮะ มันก็คือลำแสงของอุลตร้าแมนทาโร่นั่นเองนะครับ ก็จะมีประมาณนี้ กด3ที ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะฮะก็จะกด1ทีเป็นเสียงแปลงร่างนะครับกดอีก กด2ทีมันคือท่าไม้ตายของอุลตร้าแมนทาโร่นะครับกดค้างมันคือเสียง BGM นะครับก็จะมีประมาณนี้เนาะ สำหรับ Ultra Bagde ของอุลตร้าแมนทาโร่นะครับเป็นงานจีนและเป็นวัสดุเป็น die cast ด้วยนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างฮะกับที่แปลงร่างอุลตร้าแมนทาโร่นะครับ Ultra Bagde นั่นเองนะครับบอกเลยว่ากล่องนี้เนี่ยมันค่อนข้างจะดีนะในส่วนตัวคิดว่าดีนะเพราะว่าได้มีเสียง BGM แล้วก็เสียงแปลงร่างแล้วก็รวมถึงท่าไม้ตายของเขาด้วยนะครับในกล่องเดียวถือว่าคุ้มอยู่นะกับงานจีนที่เป็นลักษณะแบบนี้นะครับถ้าใครเป็นแฟนอุลตร้าแมนก็น่าจะมีเก็บไว้สัก1ชิ้นนะฮะแต่ตอนนี้เนี่ยโอ้ CEO เราไม่ค่อยพอใจกับการที่มา อยู่ในหน้ากล้องนะครับ <laughs> โอ้ยกัดด้วย นะฮะก็ท่านผู้ชมนะมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับของเล่นชิ้นนี้ก็คอมเมนต์พูดคุยกันมาได้นะฮะโดยส่วนตัวมีความคิดว่ามันคุ้มค่ามากๆนะครับสำหรับ Ultra Bagde อันนี้นะครับเอาละครับถ้าชอบคลิปนี้นะก็ช่วยกันนะครับกดไลค์นะฮะกดแชร์กด Subscribe ช่องเรานะครับผม toysmon เองนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่มาเนี่ยจะได้ไม่พลาดและชมก่อนใครนั่นเองนะครับตอนนี้ก็ขอลาไปก่อนนะพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ทอยมอน